อืม
สวัสดีครับ ผมแอดมินแจ้จากแฟนเพจ jaesecondhand นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว iphone5s เครื่องใหม่นะครับ อยู่ในซีล ประกันศูนย์1ปีนะครับ จาก Mac Center นะครับ เรามาดูว่าข้างในเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้นะครับแฟนเพจเขาสั่งซื้อเรานะครับ ก็แล้วก็ให้เราติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้แฟนเพจทุกท่านได้ดูกันนะครับ อันนี้นะฮะ
อะไร
สีทองนะครับผมนี่ครับ ดูใกล้ๆนี่ฮะ เห็นไหมฮะ เครื่องใหม่จะมีซีลอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมฮะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ สภาพฮะแกะออกมา อุปกรณ์เนี่ยก็จะมีหูฟังแท้นะครับ นี่ครับ สายนะครับผม แล้วก็เต้าชาร์จนะครับ อันนี้นะครับผมความจุ 16 กิกนะครับ ราคาอยู่ที่ 15,900 นะครับ แฟนเพจที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถส่งเครื่องนำมาแลกมา turn กันได้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างสามารถ inbox มาได้หรือโทรหาผมโดยตรงครับ 0894506709 นะครับนะฮะจอสังเกตดูนะครับมาดูใกล้ๆครับ จอตรงขอบจอจะไม่มีอมเขียวๆนะฮะจอใสมากนะครับผมนะฮะอันนี้เครื่องใหม่ก็คือเครื่องใหม่จริงๆนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อเครื่องจากผมไปเนี่ยเวลาถ้าเครื่องมีปัญหานะครับ คุณสามารถส่งเครื่องกลับมานะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยดูแลตรวจเช็คสภาพ หรือไม่ก็ซ่อมเครื่องที่มีปัญหาจากการใช้งานได้นะครับ ร้านเรานี่คือรับประกัน 7 วันนะครับผม 7 วันนี้ผมเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องเอาเครื่องมาไม่ต้องมาซ่อมนะครับผม แล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยเครื่องไม่มีสต็อก ผมคืนตังค์ให้ครับเต็มจำนวนนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ